ไอ้อันนี้
ค่ะ
เพลิน
สวัสดีค่ะ วันนี้ชยาพาพาชมนะคะ จะพามาชมว่าบ้านรักเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราก็จะทำ เอ่อพัดลมเคราฤาษีกันนะคะ โดยใช้วัสดุจากของเหลือใช้นะคะ ก็จะเป็นพัดลมนี่หน้ากากพัดลมจะซื้อมาแล้วก็ถอดได้เลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเคราฤาษีนะคะ แล้วก็เอามาขยายพันธุ์ อาหารที่เคราฤาษีกินมีอะไรบ้างอะแม่
อ๋อน้ำ
อ๋อกินน้ำอย่างเดียว
แม่แม่จะไม่ใส่ปุ๋ยนะ
อืม
ถ้าใส่ปุ๋ยเลยถ้าคนอื่นเอาไปนี่มันเลี้ยงยาก
อ
แต่ถ้าว่าเราไม่ได้ปุ๋ยไปถึงเขาอีใจก็ได้
ืม
แต่ถ้าว่าเราใส่ปุ๋ยสวยพอไปถึงเขาไม่ได้ดูแลนี่มันก็จะเหี่ยวเฉา
อืมนี่ขยายแล้ว
อืม
อันนี้จะเลี้ยงไว้ประมาณสัก
อืม
เท่าไหร่อะแม่ถึงมันจะฟูสวย
โอ้ยถ้าสองเดือนก็สวยเลยแหละแต่ถ้าเป็นปีนี่มันจะยาวเลยแหละ อืม
อืม เอ่อก็เป็นต้นไม้ทางเลือกที่ไม่ต้องใช้ดินนะคะ
อืมนั่นแหละเบื่อดิน
อืมไม้ฟอกอากาศ
เบื่อเบื่อซื้อดิน
เหมาะสำหรับคนเป็นภูมิแพ้
อืมเป็นเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันกรองอากาศอย่างดีเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็สนุกสนานด้วยหนังเล่นเพลิดเพลิน
เคล็ด
เลี้ยงคนแก่ๆเหมาะที่สุดเลย
<laughs> แล้วก็เคล็ดขัดยอกกัน
เออถ้าเคย
<laughs> ช่วง
แค่คัดเดียวกันน่าจะน่าจะมันจะแค่กันเหนื่อยเลย
นึกว่า
<laughs> ไม่เราก็ตั้งใจฟังค่ะ
นึกว่าไอ้แค่
นึกว่าเคล็ดขัดยอกจะหาย
นึกว่ามันจะหาย
แต่แม่โนโน่นะแม่ไม่แก๊ด
ลืมอ่ะลืมเข็ดลืมเมื่อยเลยเอาไปเลี้ยงสิ
ไม่ ไม่ไม่ตอนแรกก็นึกว่าเออถ้าทำอันนี้เสร็จแล้วจะหายเคล็ดขัดยอกอะไรนี้เปล่าค่ะ
เออ
ก็มันน่าจะเคล็ดเพิ่มมันแหละวะ <laughs> นี
นุกน่านนุก่น่าน
เราก็เอาของเหลือใช้อะค่ะ เป็นพัดลมมาทำนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกผูกพัดลมก็คือแบบเสียแล้ว หรือเราจะไปซื้อจาก อะไรนะที่เขาขายของเก่าอะเนาะ
อืมใช่
ไอ้บอกว่าตรงนี้หนังเกลยจากตีแฟนไว้จริงๆไอ้ท้ายเลยที่บ้านถ้าใครสนใจก็สั่งได้
อืม
อืม
ของเรามีที่บ้านหลายหลายพวงนะคะ เพาะเอาไว้เอาไว้จำหน่ายเผื่อใครที่สนใจก็ติดต่อคุณแม่ได้นะคะ คุณแม่ออนไลน์ค่ะ ส่งออนไลน์ค่ะ ทำเป็นพวงๆแล้วแต่ว่า อันไหนพวงเล็กพวงใหญ่ใช่ไหมแม่
จะอายุเลยแต่อายุมันกันพวงเล็กพวงใหญ่ อันนี้กี่นิ้วอันนี้สิบสี่นิ้วได้อ่ะ
เออ
อันนี้สิบสี่นิ้วสิบสี่นิ้วกับเราส่งรอย
อืม
ส่งร้อยสิบ
ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ เพราะว่าค่าส่งมันแพงนิดนึง
จ้า อืม
เราต้องเช็คราคาค่าส่งก่อน
อืม
ยังไม่ได้ทดลองส่งเลยแต่ว่า
เออถ้าเกิดต้องการทำก็ มันไม่ต้องใช้ดินอ่ะมันบายอ่ะแฟนได้สวยๆประดับบ้านอะไรอย่างได้กลองอากาศกันลาว
อืม
อืม อะไรอย่าปิว
ยิ่งปลูกเยอะยิ่งสวยนะคะ เราไม่ต้องใช้ดินเลยรดกันแต่น้ำ
อืม
ไม้ฟอกอากาศค่ะ นี่ให้ดูความสวย นี่คือตอนนี้ก็แบบพอทำไปมันก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆ
เออเราอุตส่าห์แยกมันปะเนี่ยอุตส่าห์สร้างเวลาปลูกกัน อุตส่าห์สร้างมันจะ
ได้แล้วไหมตรงนั้น
ได้เลยถามแล้วนะ ยังเตะถามไปนี่
นี่
เออ
สวยมากค่ะ โอเค วันนี้จบ
จบคลิป
จบคลิปเคราพัดลมเคราฤาษีแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาเรื่องทำแล้วมา มาให้ดูใหม่ วันนี้วันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัดลมเคราฤาษี สวยมากค่ะ บ๊ายบาย